จอเล่นเกมสุดโหด ROG Swift Pro มาพร้อมค่า refresh rate มากถึง 540 Hz ASUS นะครับกำลังเตรียมที่จะเปิดตัวมอนิเตอร์สำหรับเล่นเกม ROG Swift Pro นะครับที่ให้อัตราการ refresh มากถึง 540 Hz เล่นเกมได้มันๆเนี่ยไม่ต้องกลัวภาพขาดครับ ROG Swift Pro นะครับมาพร้อมแผงจอแบบ eSport TN ระดับ Full HD ขนาด 24.1 นิ้วนะครับมีอัตราส่วนภาพ 16:9 ความสว่างสูงสุดถึง 400 nit นะครับ อัตราส่วน contrast นะครับ 1,000 ต่อ 1 และเวลาตอบสนองอยู่ที่ 0.2 millisec เท่านั้น รองรับกับ sRGB ถึง 125%จอดังกล่าวนะครับยังรองรับ NVIDIA G-Sync และ NVIDIA Reflex Analyzer นะครับที่ช่วยวัดความแฝงของระบบ แล้วก็มาพร้อมระบบ Ultra Low Motion Blur 2 นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดความเบลอจากการเคลื่อนไหวครับ ส่วนพอร์ตนะครับ ให้ DisplayPort 1.4 มา 1 พอร์ต HDMI 2.0 2 พอร์ตนะครับ พอร์ต USB 3.2 Gen 1 Type A จำนวน 2 พอร์ต แล้วก็แจ็คเสียง 3.5 ครับ ส่วนวันที่เปิดตัวนะครับยังไม่แน่ใจว่าเป็นวันไหน เพราะ ASUS นะครับยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่ชัด มีเพียงแค่ข้อมูลสเปคที่ปล่อยออกมาเท่านั้น และราคาเนี่ยก็น่าจะแรงเอาเรื่องเหมือนกัน รอติดตามครับ